วันนี้จะเล่นเกม Slender กัน
ท่านพร้อมหรือยังล่ะ หรือว่าจะให้ข้าจัดการ
ไม่เป็นไร
ไปเลย
สำหรับตกฉันเดี๋ยวข้าจะไปตามล่านางเอง
เย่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 
หายากนะ ยามที่เราไม่แข็งแรง
โอ้โหโคตรแม่วะ ภาพนี้มองแล้วค่อยเก็บกดเลย
ไม่รู้แม่ สวยทำไมไม่เป็นไร ตายแล้วโทรศัพท์ด้วยอีกแล้วไม่เป็นไรหรอกคุ้มค่าจริงๆฉัน
โอ้ย คุยคุย โอ้ยโอ้ย เยอะ จื้อจื้อตัววะมาเลยแต่แล้วมันก็มาว่ะ เฮ้ยโหนึกว่าเลือด
กลับไปดีกว่า อย่ามายุ่งกับฉัน
เฮ้ยมาเลยไม่เข้ามาเลยว่ะ โอ้ย ชื่อ เฮ้ย
แน่ใจด้วยว่าแถวนี้ แน่ใจครับลุงผมจำได้ว่าผมมาเปลี่ยนชุดแล้วก็ถอดหัวมาไว้แถวนี้
นี่แค่ภาคใหม่ล่าสุดนะ
ถอดทิ้งทำไม
ผมจำได้มันอยู่แถวนี้แหละครับ
อยู่แถวนี้แล้วมันแถวไหนล่ะแถวนี้มันกว้างจะตายอะสาง
ภาคเก่าภาคเก่าอยู่ ภาคใหม่ที่ให้จำได้มันมีเงาด้วย
อย่าเข้ามาเว้ย
เพราะเคยดูคลิปฝรั่งคลิปหนึ่ง
ลูกน้องประธานหลังครับ
มันจะมีเงาภาพสวยมาก
นี่แกไม่เห็นพลังเลยนะ เอาฉันไปฆ่า แกที่ไหนก็เอาสิ พวกแกเลย หมดฤทธิ์ มันถึงหน้าพี่
โอ้ย
ผมว่าเราปล่อยเขาไปดีกว่านะครับ ชอบเลยสัตว์จะดีเหรอวะ เผื่อมันไปกินหัวใจใครเข้า ฟื้นคืนพลังมา เดี๋ยวมันก็ทำชั่วอีกนะเว้ยเฮ้ย
ตอนเนี้ยจะทำอะไรก็รีบทำเลยครับ ผมหิวแล้วเนี่ย
ผมว่าเราพาเขากลับไปดูอาการที่บ้านดีกว่านะครับ เอางั้นเหรอ
อืมเป็นไงลุงสาวๆเนื้อหอมดีไหม
เอ้ย โอ้ยร้อนเว้ย ร้อนจุงเบยอย่างนี้มันเจ็บจุงเบยแต่รักครั้งเดียวมันเคย
โอ้ไม่คิดจะแบ่งให้โดนโลดซับขึ้นมาผมจะตบน้ำหน้าให้
อย่างนี้มันเจ็บจุงเบยแต่รักครั้งเดียวมันเคยมันเจ็บจุงเบย จืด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 เปลี่ยน เออ